สวัสดีค่ะ พบกับเจ๊จ๋าลั่นทมนะคะ นี่เรามาบ้านสัปเหร่อนะคะ ได้ยินผัวเมียเขาด่ากันอยู่เลยค่ะ
ถ้าสมมติว่าจะแค่ไข่กิน
เสร็จยังขนม
แล้วพอดีเลย
ถึกเมียด่า
กำลังหยอดน้ำอันนั้นอยู่
บ่แม่น
ต้องเดี๋ยวมันมีแอปมันมีเพื่อนเดี๋ยวส่งไปให้ดู
วันนี้ได้เมนูอะไรคะ
กำลังหยอดกะทิพอดีเลย
เจ๊มดทำขนมค่ะวันนี้ โหย น่ากินจัง กินได้ยังเนี่ย
กินยังไม่ได้
มันยังไม่เย็น
กินยังไม่ได้ ทำแค่นี้ก็เสร็จเลยใช่ไหม
อืม
รอไม่แค่มันเย็นหรอ
อืมรอ
ไม่ต้องเอาไปนึ่งไปอะไรใช่ไหม
ไม่ก็เรากวนเสร็จแล้วไงสุกแล้ว
คือมันแท้
เขาสั่ง
ใครสั่ง
เด็กหน่อย
หัวใจสั่งเจ้าของอยากกินนะสมองสั่งปากอยากกินโอ้ประมาณปากสั่งสมองว่าอยากกิน
อ๋อ อุ๊ยมาจากไหนคะ บ้านนั้นก็ทำก๋วยเตี๋ยว
บ้านนี้ก็ทำขนม
บ้านนี้เฮ็ดก็เคยเฮ็ดขนม
ละเอียดไหม
โอ้ย
นั่นไหม
ปลา
ปลา เอาปลาไม่สับเปลือย่าง
อุ้ยตะโก้เหรอ
ใช่
เฮ้ยน้องอยากกินแล้ว
น้องอยากกินแล้ว
มันไม่ได้เย็นที่อยากตอนไหน
จะเสียเราอยู่
หิวแล้วเร็วๆหน่อยสิ
อยากก่อน
อันนี้เห็ดขายให้เห็ดสูกิน
มึงจะเอากันอยากมาหรอบ่
เฮ็ดซูกิน
ฮะกินหรอบ่
ตีบอสเอาไปเห็นย่ายใส่บาตรมือเศร้า
เจ้าไม่กินยัง
ยัง
ที่อยากกินอันนี้มันบ่
ทำแค่นี้เหรอเนี่ย
เออ
เห็นถ้วยสับปะเลอไหม
เฮ็ดจังไดเจ้าเพชรขาดได้ขาได้เจ้า
ใช่
ทาน
ถ้วยอะไร
ทาน
ก็ถ้วยเธอไปใส่
ฮะ
ถ้วย
ป๊าด กินเลยได้บ่
ได้
กินเลยเดี๋ยวบอก
ถ้าว่าย่านห่อนหยิบเลย
อันร้อนมันเย็นก่อนค่ะใจะเย็นๆค่ะ
นี่เอานี่ซี่มันดีก็ได้
อันนี้มันหอดมัน
บ่บ่
อันนี้ก็ตักอันนั้นใส่
เออนี่
นู่นตักใส่ถ้วย
ไม่อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวรอ
อยากเฮ็ดอ่ะ
อืม
เจะมนเจ้าคือบ่เฮ็ดขายโลด
เอาตังให้ เบิงเบิงเบิงคนบ่อยากเลยเบิงถ้วยมันเลยเบิงคนบ่อยาก เบิงถ้วยแบบคนบ่อยาก เอามาโรยอย่างนี้ด้วยนะ
อืมหอม
เม็ดข้าวโพด
อืม ขยันจริงๆเลย
ระวังมึงบินไป
อุ้ย อยากกินเจะมนเฮ็ดเผือกได้ไหมวะเดี๋ยวไปขุดเผือกมาให้นะ
ไปขุดเผือกมาให้
มามา
ได้เอาเผือกมาดิแล้วมันมาเป็น
ฮะ ไอ้รักมามาสิ
มา
อุ้ยเราอยากยอน เสร็จแล้วบ่นี่
เสร็จแล้ว
เอามาโรยข้าวโพดด้วยเนาะ
นับเอาเงินมาหอดแห่ห้าหอดป่ะ
มั่วเขาไม่ต้องโรย
โรยอะไร
โรยข้างหน้าเฉยๆ
โรยอะไรข้าวโพดเหรอ ใช่
ไอ้เอาแค่สองอันเดียวเม็ดเดียวพอ
โอ้ยยิบใส่ปากโรยไม่ต้องโรยดอก
ไม่ เขาจะเอาแบบไม่ใส่บาตร
อ๋อ อันนี้เอาไปใส่บาตรนะคะ อย่าเพิ่งน้ำลายไหลใส่นะคะ
เอ้ยกันกินเท่านี่เลย บ่ได้ใส่ออกมามือบ่วันพระ
สันก่อนเลย
วันไหนวันพระพรุ่งนี้
มื้ออื่นมันค่ะ
มือมันพาเลยล่ะ
นี่เขาจะเอาไปเฮ็ดบุญ
เอาไปแค่หาหกอัน10 อัน
เข้ากับสันก่อนเลย
ไม่เอาไปสักสองกล่อง200นี่เอง
ในกล่อง
นี่
อ๋อ
แล้วก็ไปให้ยายกับยายน้อยแค่นั้นแหละที่เหลือก็กินไปเลย
ป๊าดที่มันนางสัตว์ว่ะ
ว่าไม่เห็นเบิดมือดิ
โน่น
อ๋อ
ไม่เพิ่งจะกลับมาจากป่ายางนี่แล้วก็มาทำ
ยิ้มมาอ่ะสาวๆยิ้มหน่อยเร็ว เอาหลบทำไม เอาหันมาหนึ่งสอง
ว่าเป็นมัน
โอเคค่ะ
ล้นเลยมัวแต่ยิ้ม
ล้นเลย
แกว่าโอ้คนหลัง
หมดแล้วไปทำกระทงมาใหม่ค่ะ
พักก็เป็นเด้อ
โอ้ยไม่ต้องใส่เยอะนะมันจะเค็ม
มันไม่เค็มหรอก
อันนี้เห็นยังปลากระโดด
โอ้ยใส่ไม่เดียวว่าเราข้าวโพดนะใส่หลาย
ปลากระโดด
ไม่ละมันมาไม่เป็นอย่างนั้น
จะไม่ให้อ้วนได้ไงล่ะ
ในนั้นเลยเหรอ
อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
เรื่องมันจะกินแบบนี้นะ
เอออย่างนี้แหละอร่อย
อุ้ยซิมเน่
อยากชิม
เช็ดเบอร์เลยดิ
แม่ก็กินแล้ว
ไหนเอามาชิมก่อน
เอาข้าวโพดเลยข้าวโพดเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาข้าวโพดเอาข้าวโพดมาโรยเอาข้าวโพดมาโรย
เดี๋ยวเอามาแล้วครับสองขาทางนู้น
อุ้ยมันแข็ง
มันไม่ได้แข็งมันเหนียว
กินเลยเด้อ
เดียวขาเดียว
ไม่เปลี่ยนช้อนนิดนึงอ่ะเดี๋ยว
สูงยังกันเลยดิ
แยกกระยะปากกะทิไปหลาย
เอาโยกออกไปข้างนอกคุณมึง
คนก่อนคนก่อน
อืมอร่อย
บ่เสียบ
อืมก็แสบกินเบิร์ดถ้วย
น้ำมูอยู่
โรยไปไหนนะโรยไปก่อนนะแล้วเราให้
ขอชิมเลย
อุ้ยเขาชิมกัน
อุ้ย
ดูจอนเราสิอืม
อ่ะข้าวนี้แน่ยกถ้วยนี้เลย
บอกก็กินแล้วแล้วกินยางไปกันให้มันแล้ว
จะไม่ให้อ้วนได้ไงอืม
กินแล้วเรื่องไม่ได้นี่
จะไม่ให้อ้วนได้ไงล่ะ ดูเพื่อนทำกับข้าว
ส่งมันรถซอยเขานะกินยาง
อ๋อ ซอยข้างบนรถเท่านั้น
ไปค่ะวันเราเอาน้
อู้มีแต่พูดสิเป็นหนีแท้มีแต่พูดมีรถขี่ <laughs> ไอ้เกียมเด้อเขาสิจอดรถเข้าไว้บ้านรถมันเก่าแล้ว <laughs> มันเก่าแล้วเขาสิจอดไว้บ้าน
โอ้ ไม่แท็กสองขั้น ดีเจนเดอร์ขั้นหนึ่งโอ้ธรรมดาเลยคงจะเปลี่ยนแต่ละคน
ใครไว้
ยากเลย
ไปผู้พา
ไป
อืม
ได้ของกินแล้ว <laughs> ถือซอนยางทุกคน จะไม่ให้อ้วนได้ไงล่ะ อืม
กินแต่เรามาตยาตึงมาหมา
เออ
มาหมา
มีแต่หมูซัวซัวบู อุ้ยหอนน่ารักมากเลยอ่ะ หอนใหม่สิ
เอาแบบไม่เอาเราต้องแบบ
อืม
เราต้องเป็นหมาชิวาว่า
อืม เลียได้ไหมเนี่ย มันติดเต็มเลย
มะม่วงด้วยนะ
เลียแล้วนะ เลียแล้วนะ
แต่เลียจะไหน
อร่อย
ลาบพริกเกลือตัวนี้
เขาใส่ข้าวคั่วนำติ กินหวานๆ แล้วมากินส้ม
แต่ยายจ๋าเรียกอะไร
อันนี้เด้อ
โอ้ เห็นไก่มือ
ไม่เป็นว่อหรอก
ถ้ากินอันนี้จอกมันจะแซ่บกว่านี้ปะ
มันต้องรอให้มันแข็ง ให้กะทิมันเซ็ตโต
ใช่
โอ้ย ยายก็บ่ไปดอกวัด
เอาไปไหนนั่นน่ะ
เอาไปให้ยาย
ไปตอนนี้นะ ไปตอนนี้นะ
เอาขับรถให้ได้ปะ
ไปเจ๊จ๋า
ถ้าหล่มปากแตกเด้อ
เอาน้ำมันอยู่ไกลปะล่ะ
เดี๋ยวนะ สังหารปลา เดี๋ยวพาสาวมดเอาขนมไปให้ยายก่อน มั่นใจเราใช่ไหม เราขับมอไซค์เนี่ย ไปกัน